ถ้าแม่นปกติก็สิอยู่เมืองไทยอะค่ะเดือนนี้ ปกติก็คงสิไปอยู่บ้านเราพักผ่อน อันนี้ก็พักผ่อนค่ะพักผ่อนบ่ได้เฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดงานโควิดแต่ก็บ่ได้ไปไสก็บ่ได้พร้อมอยู่บ้านอย่างเดียวจักหน่อยก็สิกลับบ้านเนาะเบิ่งคลื่นทะเลไปก่อนนกก็บินหา กลับมาลูกสั่งอั่นกาแฟกับ tea ว่าซั่นว่าเนาะค่ะ ไปส่งขนมเด็กน้อยอยู่ห้องเรียนกัน ยกได้บ่ฮัลโหล ฮัลโหล แน่ค่ะป้านักเรียนติเนี่ย สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะนักเรียน อัน อันนี้นะจักของผู้ใดเป็นของผู้ใด
I think the tea's fine. This one's mine.
โอเค
This one's mine. Thank you. Thank you.
ส้อมน้ำอ๋อพี่ตูน
Thank you.
ขนมค่ะ
Thank you.
นี่ค่ะ ยกถาดขนมมาส่งให้แซ่บบ่กินฮอดเป๊ปซี่พูดแล้วนี่ค่ะห้องเรียนเขาเรียนอยู่บาร์เราต้องเปิดดิสโกเทคให้เขาพร้อม กินดีๆแล้วมันสิเปื้อน เอากระดาษบ่ เอา paper towel ไหม
Okay.
เอากระดาษไหม
No, I I got it here.
ไม่ paper towel
Oh, napkins?
napkin เอาไหม
Um, sure, that would be nice. Thank you.
โอเค เดี๋ยวไปเอามาให้เด้อ
Yeah, thank you.
โอเค ค่ะเบิ่งดูสวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินตำบักหุ่งมากินตำส้มนำกันเนาะค่ะเนาะย่างออกไปเมื่อกี้นี่ย่างไปทะเลมากอะหิว อุ้ยกล้องเขาหน่อย มาเด้อค่ะตำส้มแล้วก็มีผัก มีขิง ชอบกินขิงเนาะค่ะผักสลัด ไก่หนึ่งเมื่อวานนี่น้อยหนึ่ง มาเด้อค่ะ มากินข้าวกัน เอากระดาษข่อยไปใส่แล้วใส่พริกห้าเม็ด อันนี้ไข่ปลาที่มาเฮ็ดชูชิไว้ ก็เลยเอามาใส่น้ำ เอาขนมมาให้ลูกแต่ของกับมาตำส้มกินข้าวก่อนหิว ใกล้หนึ่งไม่หมู่บ้านเนี่ยเนาะ เดี๋ยวมากินก็ตำส้ม อืม อืม แซ่บอยู่ กินผู้เดียวแซ่บบ่แซ่บ <laughs> เขาบ่ขึ้นมากินน้ำค่ะเขาอยู่ห้องในคาดเขาอยู่ตอนนี้กับบ่าย บ่ายสามมั้งค่ะ ถามเขาว่าเอาหยังบ่ซั่นว่า ไอ้ทิมฮอดซื้อกาแฟไม่หนูแน่ว่าซั่น ซื้อกาแฟไม่เขา พูดเสียงคุยหยังกันบ่นี่ข้างล่าง
Let me see. Hmm, there goes that bit. Where am I gonna put that thing?
ใส่ปูนปูดองเอง
Oh, there it is.
ซื้อ ซื้อปูทะเลมาดอง
Two pieces in there.
ค่ะลูกสาวหลามากินน้ำแล้ว อดบ่ได้ ยังเรียนอยู่เลยค่ะยังอยู่ในคลาสอยู่ เรียนอยู่โรงเรียนแบบแบบนึงแล้วค่ะเรียนอยู่บ้านกับแบบนึง กินไปเรียนไปก็ได้เด้อ
Mm-hmm. เผ็ด
เผ็ดป่ะ
My God. I don't really know.
ใส่พริก หลายเนาะ
My stomach's not good today. I wonder why.
นางว่าท้องนางบ่ดีค่ะ กินหยังเข้าไปก็ บ่ค่อยอยู่ กระเพาะมันนั่นเขาไปหาหมอหมอบอกว่ากระเพาะน้องฟ้ามันเป็นกระเพาะผู้เฒ่า
Fast. It's just, it's moving up to my chest and it's bugging.
อ่ะมันขึ้นมาอยู่หม้องนี้นะคะมันอยู่ใต้โคนพอดี วันนี้ก็ต้อง ตอนเช้าบางทีก็โกยให้โกยให้มันลง หมอว่ามันเป็นคือโรคผู้เฒ่า คนเฒ่าที่เขาอายุหกสิบขึ้นว่าแม่นสิเป็น
Mm-hmm.
น้องฝากอายุหลายแล้วน้องฝาก แม่นบ่
Yeah.
โอ้ย เผ็ดเด้อเนาะ หนาวๆก็อยากกินเผ็ดเผ็ด กินแล้วก็จ่มว่าเจ้าของกินเผ็ด <laughs> ฮ่านี่แหละเนาะมนุษย์ แม่นบ่ค่ะ คนเป็นจั่งซี้เนาะ อยากกิน กินแล้วก็จ่ม นะ
Yeah. Should I put Thai for language that we speak at home?
ใช่
Okay.
ฟ้าเว้าลาว แต่ก็หิวอีกเด้อนี่ แม่นบ่ นี่คือเก่า ค่ะ คลิปนี้ก็ กินตำส้ม <laughs> โอเคค่ะ น้องฟ้าหวัดดีค่ะยังลูก
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี่ค่ะ
ค่ะหวัดดีคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย Bye pause it.